ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.บทบาทสำคัญของธนาคารให้เกษตรกรเองและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมนอกจากนั้นแล้วธกส.ยังเป็นสถาบันการเงินที่ให้บริการธุรกรรมทางการเงินฝากให้กับทางลูกค้าผู้ใช้บริการโดยทั่วไปมีการดำเนินการโดยการทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของลูกค้าเกษตรกรที่เข้ามากู้เงินฉุกเฉินโควิด -19 ที่ผ่านมาโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาของทางธนาคารแต่สามารถจะใช้บริการสินเชื่อภายใต้ระบบ LINE Application นอกจากนั้นแล้วสัญญาที่ออกมาก็เป็นสัญญาที่เป็นลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงได้นำเทคโนโลยีที่เป็นบล็อกเชนเข้ามาใช้การออก Letter Guarantee ซึ่งธกส.เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินลำดับต้นๆที่นำ LG Blockchain มาใช้บริการให้กับทางลูกค้าของทางธนาคารก็ในส่วนของผลตอบรับลูกค้ารู้สึกมีความพึงพอใจในการใช้บริการธกส.มุ่งสู่การเป็น Data Driven Organization เพื่อให้เกิดในเรื่องของการบริหารจัดการรวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าผู้ใช้บริการในส่วนของทางลูกค้าเราจะมีในแง่ของผลิตภัณฑ์ที่เป็น Digital Service Application ที่เป็น New Mobile ตัวใหม่เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าธกส.ก็ไม่ได้ทิ้งลูกค้าใน Smart Farmer ปัจจุบันเรามีการร่วมลงทุนกับ Venture Capital ที่ให้บริการในส่วนของการที่เป็น Tech Startup ทำให้เกษตรกรเองเนี่ยสามารถเข้าถึง Agriculture Technology ได้ซึ่งตรงนี้เองจะทำให้เกษตรกรเองเนี่ยสามารถจะลดต้นทุนการผลิตและเพิ่ม productivity ธกส.รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลรัฐบาล Digital ในครั้งนี้ และรางวัลดังกล่าวจะเป็นกำลังใจที่จะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการทางด้าน Digital เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าผู้ใช้บริการ และธนาคารจะมุ่งสู่ธนาคารพัฒนาชนบทที่ทันสมัยเราจะยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ